หากใครพบแมวส้มตัวนี้ โปรดแจ้งสถานีตำรวจด่วน
เจ้าส้ม นี่มันส้มหรือเปล่าเลขาวอะ
บ้า พี่ดำพูดอะไร ส้มไม่เคยใส่หมวกแบบนั้นเลย
เราได้ทำการลบภาพหมวกออกแล้ว นี่คือหน้าชัดของผู้ต้องสงสัยจริงๆ
ไม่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 ใช่ส้มนะ มันคล้ายเฉยๆ แมวบนโลกนี้มีแมวส้มตั้งเยอะ ส้มไม่ได้โกหกนะ ฮัดชิว
พยานระบุว่า แมวตัวนี้มักจะจามทุกครั้งหลังโกหก
จามแรงนะเราน่ะ
มีคลิปเสียงจากกล้องวงจรปิดของผู้ต้องสงสัยเปิดเพลงนี้เสียงดังขณะหนีจากที่เกิดเหตุ
โห พี่ดำก็รู้ ส้มเกลียดเพลงนี้จะตาย ไม่ไม่ไม่อย่าเข้าใจผิด น่าจะมีคนเล่นโทรศัพท์ส้มแล้วไปเปลี่ยนแน่เลย เมื่อวานพี่ดำก็อยู่กับส้มนี่
เหตุเกิดเมื่อวานเวลา 6โมงเย็นที่ตลาดป้านวล
ที่ตลาดป้านวล
พยานยืนยันว่าคนร้ายพูดว่า
มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญก่อนจากไป รางวัลแจ้งเบาะแสคือ ปลาทู 30 ตัว และอาหารแมวและหมาฟรี 1 เดือน
เพื่ออนาคตที่มั่นคงของบ้านเรา ผมขอโทษครับ
เดี๋ยวแบ่งให้ 25 ตัว
20 ก็ได้